สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราเดินทางกันมาถึงเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันแล้วนะครับ มาดูกันว่า ดวงของลัคนาราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เหนื่อยตั้งแต่ต้นเดือนเลย นะครับเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับในเรื่องด้านธุรกิจการงาน แต่ว่ามันมันดีขึ้นนะชีวิตมันดีขึ้นมันเลยเหนื่อยนะครับ ธุรกิจต่างๆที่มันเคยซบเซานี่คือมันก็จะมันก็จะเหนื่อย นะครับเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันจะเริ่มดีขึ้นมาไงอ่ามันก็เลยเหนื่อยนะครับต้องใช้แรงใช้มันสมองเยอะหน่อยในช่วงอ่า เดือนธันวานี้นะโดยเฉพาะท่าน ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่นะอ่านี่คือจะเหนื่อยเหนื่อยมากหน่อยนะครับก็ต้องระวังดีๆนะอ่ามีเกณฑ์ล้มป่วยได้นะครับอ่ากระดูกไม่ค่อยดีด้วยนะครับช่วงเวลานี้นะต้องระวังนะครับ มีเกณฑ์ผ่าตัด นะ ถ้าใครที่เป็นอ่าจะจะจะไปทำพวก ศัลยกรรมอยู่แล้วนี่คือก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ถือเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะ สิบดาบนี่คือถ้าในเรื่องนี้คือเป็น อะไหล่รถยนต์ นะครับอะไหล่รถยนต์อะไหล่ขนาดใหญ่โรงงานขนาดใหญ่เนี่ยอันนี้คือจะดีมากๆนะครับ แก้เคล็ดยังไงก็ทำบุญเกี่ยวกับด้านสุขภาพโรงพยาบาลหรือไม่ก็ บริจาคโลงศพ นะครับ บริจาคโลงศพบริจาคผ้าห่อศพอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยก่อนแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเนี่ยการเงินมาสิบเหรียญเลย โอ้โหปังมากๆ แต่ว่ามันจะเป็นทุกขลาภ นะอ่าอันนี้ เจ็บป่วยก่อนแล้วมันจะมีเงินเข้ามา อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับได้ทรัพย์สินมรดกเข้ามา หรือตัวเองอยากจะขายที่มันก็จะได้ขาย นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะการเงินจะดีนะครับนี่อันนี้ก็ต้องระวังนะระวังเรื่องเรื่องเจ็บป่วยด้วยนะครับ อ่า เออมี จะได้ไปทำบุญมีเงินแล้วก็ต้องทำบุญนะครับจะได้พบเจอ ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะครับหรือจะได้ร่วมบุญใหญ่นะครับได้ทำบุญใหญ่ร่วมบุญใหญ่นะสำหรับใครที่ทำธุรกิจพวกเกี่ยวกับสังฆภัณฑ์อันนี้คือก็จะดีมากๆนะครับหรือเครื่องรางของขลังต่างๆนี่คือก็จะดี นะครับ น้องๆที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนี่คือก็วีซ่าผ่านแล้ว มีเกณฑ์จะเดินทางนะครับเดินทางไกลไปทำงานตัวคุณเองด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะน้องๆเด็กๆตัวคุณเองนี่คือก็จะเดินทาง เดินทางช่วงระยะสั้นๆในเรื่องการงานนะครับ ช่วงแบบ แป๊บเดียวอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นช่วงปลายปีเนี่ยคุณอาจจะไปเที่ยวด้วยทำงานด้วย ในเวลาเดียวกันอย่างนี้นะครับ นะการเงินดีมากๆต้นปีก็ให้ต้นเดือนให้ระวังนิดนึงนะมีเกณฑ์เจ็บป่วยอันนี้ก็คือต้องเตือนก่อนนะครับ และนี่คือเป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ